คันนี้ยังไงดีฮะ
ตอนนี้เดี๋ยวซื้อสดเลยครับ
จะซื้อสดเลยพี่จะซื้อไปให้ใคร
รถไฟฟ้าปล่อยเช่าด้วยครับ
จะซื้อเนต้าไปทำรถปล่อยเช่ามันจะคุ้มเหรอพี่
เราเน้นที่ปริมาณเยอะปล่อยเช่าในราคาที่ไม่แพงครับชั่วโมงละ49 บาทเราก็ปล่อย
แล้วเนต้ามีกี่คันครับ
เนต้ามีประมาณ70 คันแล้วครับ
เฮ้ย
ก็ที่เหลือเป็นพวก Tesla M6 Ora Cat BYD ให้คนที่มาเช่าขับ
เฮ้ย
Grab Bolt อะไรพวกนี้ครับเขาจะได้แบบมีต้นทุนที่ถูกจริง
โอ้ โหสุดจริงสุดจริงผมสนใจแล้วบริษัทรถเช่านี้
ครับ
แล้วเราปล่อยเช่าได้ทุกวันป่ะ
V1 V2 ก็อันนี้ไปบ่ายออกแล้ว900 ต่อวัน
แป๊บเดียวคืนทุนเลยอ่ะเรามีทุนเป็นใครฮะตอนนี้
ก็นี่ครับเรามายืมทุนพี่แมน
น่าสนใจว่ะรถผมมีมาเรื่อยๆไงวันละ700เนต้าชั่วโมงละ49 บาทอึ้งเลยคันนี้ยังไงดีฮะ
พี่แมนเปิดมาต้อง
ตอนแรกอ่ะมัน
เอาเลย ครับพี่แมน
แต่ผมปรับราคาลงมาเชื่อว่าถ้าผมเปิดราคานี้ไปยังไงก็ออก
ก็เรียกพี่แมนจบราคาสวยๆให้ผมเลย
เต็มที่เลยพี่
ไม่ไหวพี่แมนเพราะว่า
ไม่ไหวอะไรหูถูกมากแล้ว
พี่แมน
ฮะโอ้ยขออีกนิดนึง
เนี่ยแหละพี่แมนแค่นี้เลยไหวตั้งใจมาซื้อจริงๆเมื่อวานผมต่อราคาเรารอบนึง
แล้วคุณจะเสนอโปรเจกต์ร่วมทุนผมคุณยังไม่ใจกับผมเลย
อ่ะได้พี่แมนพี่แมนบอกมาเลยเท่าไหร่
ไง
โอเค
จบไป
ได้
ใจใช้ได้เดี๋ยวเสนอโปรเจกต์คุยกัน
โอเค ได้ครับพี่แมน
โอเคครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับครับ